ลูกค้าบอกว่าน้องอิงคะงานพี่เสร็จแล้วยังคะตื่นเต้นมากเลยที่วันนี้เนี่ยจะมีรั้วบ้านแล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเพิ่งอบเสร็จสดๆร้อนๆออกจากห้องอบสีเลยนะคะ เป็นงานช่องรั้วลายฉลุนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสเปคที่อิงทำให้ลูกค้าหลังนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ อิงจะไปติดตัวบ้านหลังนี้นะคะ ที่งานปูนหลักล้านวิวที่ทุกคนให้ความสนใจกันเยอะมากๆเลย ถ้าเกิดว่าเอาตัวนี้เข้าไปติดตั้งเขามีขนาดเท่าไหร่แล้วก็สเปคเป็นยังไงบ้างเนี่ยจะเห็นว่าอิงเนี่ยที่ความสูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อันนี้เนี่ยสูงเกือบเท่าอิงเลยนะคะ ตัวช่องที่อิงเว้นไว้เนี่ยประมาณ เจ็ดสิบ เซนความสูงของช่องรั้วอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนแล้วก็ตัวเฟรมนะคะ ขอบนอกทั้งหมดเนี่ยขนาด สอง นิ้วคูณ สอง นิ้วนะแล้วก็ตัวสำคัญนะคะ นางเอกของเราในวันนี้นั่นก็คือตัวแผ่นเหล็กตรงกลางค่ะ แผ่นเหล็กตัวนี้เนี่ยอิงใช้ตัวแผ่นดำขนาด สาม มิลนะคะ เอามาฉลุลาย ลูกค้าหลังนี้ชอบความอะไรที่เป็นเหลี่ยมมากอะไรที่เป็นตารางลูกค้าชอบหมดเลย เราก็เลยออกแบบดีไซน์มาให้เป็นช่องโปร่งขนาด สอง เซนนะคะ สลับ สอง เซนแล้วก็เป็นโปร่ง สอง เซนทั้งผืนแบบนี้ค่ะ ไม่ spoil ดีกว่า ไว้รอดูว่างานจริงๆเสร็จออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับใครที่อยากเอาลายตารางไปใช้ภายนอกบ้านตอนนี้เนี่ยขอบอกว่างานลายฉลุเนี่ยทั้งเร็วและสวยเนียบมากๆ เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จไม่เชื่อเดี๋ยวหาว่าโม้อีก